ออฟฟิศซินโดรมเป็นกลุ่มอาการที่เกิดจากการนั่งทำงานเป็นเวลานาน หรือการอยู่ในท่าเดิมที่ไม่เหมาะสมต่อเนื่องเป็นเวลานาน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดผลเสียต่อระบบต่างๆของร่างกายได้ วันนี้เราจะมาแนะนำท่าออกกำลังกายสำหรับกลุ่มอาการออฟฟิศซินโดรมกันค่ะ ท่าที่1นะคะเป็นการยืดกล้ามเนื้อคอและบ่านะคะ เริ่มจากเอามือข้างนึงนะคะไขว้หลังหรือจับเก้าอี้ไว้ค่ะ มือด้านตรงข้ามยกขึ้นมาจับบริเวณศีรษะหันมองรักแร้ด้านตรงข้าม ยืดค้างไว้นับ1ถึง10นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 กลับอยู่ท่าเริ่มต้นทำทั้งหมด10ครั้งนะคะและสลับข้างค่ะ ต่อไปท่าที่2นะคะเริ่มจากเหยียดมือไปด้านหน้านะคะ มืออีกข้างหนึ่งสอดบริเวณข้อศอกเฉียงเข้าหาลำตัวนะคะ ค้างไว้นับ1ถึง10ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทำทั้งหมด10ครั้งแล้วสลับข้างค่ะ ต่อไปเป็นท่าที่3นะคะจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อแขนค่ะเริ่มจากเอามือข้างหนึ่งยืดไปข้างหน้าแล้วมือด้านตรงข้ามนะคะจับต่ำกว่าข้อมือเล็กน้อย แล้วกดลงค่ะยืดให้รู้สึกตึงนะคะค้างไว้นับ1ถึง10ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทำทั้งหมด10ครั้งนะคะแล้วสลับข้างค่ะ ท่าที่4นะคะจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อหลังค่ะนั่งตัวตรงนะคะแล้วบิดตัวไปทางด้านข้างให้รู้สึกตึงนะคะค้างไว้นับ1ถึง10ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทำทั้งหมด10ครั้งนะคะแล้วสลับไปอีกข้างหนึ่งค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อขาค่ะเตะขาสองข้างไปด้านหน้านะคะแล้วกระดกข้อเท้าขึ้น ให้รู้สึกตึงๆนะคะค้างไว้นับ1ถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทำทั้งหมด10ครั้งนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ5ท่าสำหรับการออกกำลังกายกลุ่มออฟฟิศซินโดรมอย่าลืมกลับไปทำกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ